โอ้ยกินข้าว
กูโดนสตันสอง
เฮ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยเฮ้ย
นะ เฮ้ย ตัวจริงตัวปลอมวะเนี่ย
ตัวจริงตัวปลอมไม่ได้สงสัยเฮ้ยโอเคตัวปลอมตัวจริงเว้ยมันเอาไม่เอากูไง
ตัวจริงตัวปลอม
เมื่อกี้กดทำไมวะงงมากเลย แต่ว่าทิมทำไมไม่นะลูก ไม่นะลูกโอ้ยหนอปวดท้องแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ตัวปลอมเปล่า
ตัวปลอมบอกไม่รู้กูไปแล้ว
จริงด้วย
ตัวจริง
ตัวปลอมโอ้ยิงกระเด็นเลย
กูเนี่ยตัวจริงตัวจริงอยู่นี่เอา สรุปตัวจริงตัวปลอม
เอา
เอา
สองตัวเลยโอ้ย
ตัวปลอมสองตัวเหรอ กูจะรู้ไหมเนี่ย
ไอ้นั่นตังก็ไม่ได้แล้วไม่รู้ตัวไหนตัวจริงตัวปลอม
ช่วยยังไงวะ
มีในขนาด
โอ่งอะไรก้อน
ออกมาไอ้ลูกออกมา
กูกดคิว เอ้ยวิ่งสิลูกสตันได้ก็วิ่งนะลูก
โอเคไม่ใช่ตัวปลอมให้เราปิดบันไดละ
เอ้ย เฮ้ย ตัวจริงอยู่ที่กู
ถามยาก
เฮ้ยพี่กูติด ติด เฮ้ย
บอนี่ไง
เฮ้ยพี่ มันมีไหม ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับบุญคนนี้จะไม่ลืม
ตันแล้ว
กระดึบอีกนิดเดียวกระดึบค่อยๆกระดึบ
ตันคู่
โอ้ยกินข้าว
โดนสตันสองทีเลย
โอ้ยมันถึงไหนอีกวะ
เปิดแมปได้เปิดแมปได้
ตกใจ
นะ
โอ้ยแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวจริงตัวปลอมวะเนี่ย
ตัวจริงตัวปลอมไม่ได้สงสัยเฮ้ยโอเคตัวปลอมตัวจริงเว้ย
ต่อหน้าตัวจริง
เฮ้ยติด มีไหมอะมีไหมอะ
แต่
18 วิเหรอ เอ้ยลูก ไม่หรอกเฮ้ย8 วิ ไม่มียังมีหรือยัง ไอ้เลย ช่วยด้วยอ๋อติด
เอามีต่อ
โอ้ย
คนแถวนี้มัน
ไม่เอามันเอาไม่เอากูไง
เลยแล้ว
โดนกระบาแล้วมันเสียบก่อน
เดินถอย
ไปด้วยเอาตังค์ด้วย ช่วงนี้ขาดแคลนตังค์ไม่ได้อยากได้หรอกแต่ว่าเอาตังค์ 1x เป็น 1x เป็นแล้วอยู่ไหน
มีสาม
หา 1x ไม่เจอ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ได้ยินเสียง อุ้ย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 เฮีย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 มันติดแบบไอ้ควายมึงก็กดสิ โอ้ยปาดหน้าด้วยจังหวะนี้ไอ้แหมมกูก็หาทำไมวะ แต่ว่าทิมทำไมมึงกดทำไม เมื่อกี้กดทำไมวะงงมากเลย แต่ว่าทิมทำไม มึงจะกดทำ หอกหักอะไร โอ้ย <laughs> ตามผิดทางแม่งเอ้ย อะไรคุณไม่ได้ยิงเลยไม่ใช่เรื่องไหมเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นนะ ยิงอะไรไม่รู้นี่ไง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  วิ่ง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 เดี๋ยวน้องไปหรือเปล่าเนี่ยน้องไม่ได้เป็นใช่ไหม น้องไม่ได้เป็นหรอก มึงออกไปมึงไอ้ดำหัวนี่ใหญ่มากเลยทำเนียนตัวเองซะมากเฮ้ย อย่า ช่วยด้วย ไม่เอา มันรู้มันรู้ มันรู้ มันรู้ เฮลมี่ มันล่วงแล้วมันล่วงแล้วมันล่วงแล้ว มันล่วง ไม่หัวใจเลยเว้ย เฮ้ยหัดเกงกวนมากตีไอ้น้อง น้องนี่ เด่นกว่าอีดำที่อยู่ข้างๆซะอีก ตัด What the fuck What the fuck What the fuck มาแต่เมื่อไหร่วะ
ตกแตกตกแตก
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เจ้ามาแต่เมื่อใด น้อง น้องคงไม่ได้ดู stream อยู่หรอกมั้งน้องน่าจะเล่นเกมเพราะฉะนั้นถ้าน้องดู stream เราซวยน้อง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 นิ่งอ่ะน้องทำอะไรอ่ะน้องไม่ได้แอบเข้าไปดูใน stream ใช่ไหมมองให้มองข้างฝาด้วย อยู่ในเอลูเจี๊ยบ ไหนบอก รับรองหาไม่เจอ ได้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  ขึ้นไป เอ๊ะ กูจะเนียนไหมไม่รู้แต่ที่รู้ฉันจะอยู่ตรงนี้ เนียนไหมเขาไม่มีใครตาสูงหรอก เมา เอ้า เอ้า ไอ้เมามันไม่ขยับอ่ะ เมา เอ้ยไม่ช่วยหนูด้วยแม่ เมามันไม่ยอมขยับเมามันไม่ยอมขยับ อยู่เลย เขาก็ไม่อยากตาย เมามันไม่ขยับว่ะ
อยู่เลย
โคตรเนียนเลยมั้งถามจริงทางออกอยู่ทางไหน
อะไรวะ
ทางออกอยู่ไหนเอาไปด้วย รับไก่ตัวนี้ไปด้วยทางออก6 วิเร็วเร็ว เร็วเร็ว โคตรเนียนเลย น้องจริงด้วยไม่ไม่ลูกไม่ลูกไม่ลูกไม่นะลูก ไม่นะลูก ไม่นะลูก ไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้สิลูกมันวิ่งได้นะลูก ยืนเฝ้าซะด้วยไปแล้วไม่อยู่หรอก ไม่อยู่หรอก ไม่ลื่นตอนนี้ลื่นเหรอ เอ้ย help me help me กดสองเดียวจะเสียอะไร มันก็เกินไป มันฆ่าไก่แล้ว เลือดไก่ตัวนี้น่ะจะหิวยังเลยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยไปกันได้แล้ว ช่วยกูด้วย What the hell ไม่อยู่แล้ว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 ไม่อยู่ กดยับยับเลยกดยับยับเลย เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ยติดโอ้ยติด
คืออะไร
กูจะตายคนเดียวไม่ได้ พวกมึงต้องตายกับกู ฮิว ฮิว
นายคือ ตัวเปล่า
เอ้ยไม่ยิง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 ตีตัวเองสิ17วิช่วยกูด้วย เอ้ย ไปนะ ถ้าเลือดฉันไม่หมดฉันก็จะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ยหนอปวดท้องแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วถึงลงตรงนี้เสีย
เกิน
เจ็บท้อง เปิดมาก็กลั่นแกล้งกันเลยเหรอถามจริง เอ้ยหายไปไหนหมดว่า7 คนนะเฮ้ยแอบกันเนียนเกิน ใครอะ ไม่ใช่จิ๊บเจี๊ยบจิ๊บเจี๊ยบไปแล้วจิ๊บเจี๊ยบเห็นข้อความนะ นี่ก็ลื่นจังเลย ทำอะไรอ่ะเห็นข้อความนะมันเห็นข้อความนะ โอ้ยแอบซะเนียนเลยลูก เอ้ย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 ยิงโดนนะยิงรูนะ หรือหนึ่งหรือสองหรือสอง ไม่เห็นเลย เนียนเนียนเนียนเหรอเอ้ยมันเนียนแอบยังไงบ้างออกมา ต้องยัดระเบิดแล้วแหละตอนนี้ เห็นนะอย่าบอกนะว่า ตรงนี้ได้ ไม่ทันอ่ะแอบหมายว่า คนเนียนเกินอีกคนนึงเนี่ย โอ้ยยุงกัด ค่าเสื่อม ขอออกก่อนแล้วนะปิด stream ก่อนนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้าไว้วันหลังเดี๋ยวมาเล่นให้อีก